I don't know if I should tell you this, but I don't know who may be listening. There may be a group of people that want to get rid of me. I can't talk about it over the phone. They could shoot me. They could stab me. They could frame me and say I overdosed you on drugs. They could do a lot of things.
Who? Who could do this?
It's not the government. It's more.
นี่คือคลิปเสียงของราชาเพลงป๊อปไมเคิล แจ็คสัน ไม่กี่เดือนก่อนที่เขาจะเสียชีวิตลง โดยอ้างว่าเขากำลังถูกผู้มีอิทธิพลตามล่า ซึ่งตรงกับข้อสันนิษฐานของชาวเน็ตที่อ้างว่า กลุ่มผู้มีอิทธิพลนั้นเกี่ยวข้องกับดิดดี้ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงทฤษฎีสมคบคิดของชาวเน็ต ว่าสาเหตุการตายของไมเคิล แจ็คสัน ดิดดี้นั้นอาจจะมีส่วนรู้เห็น ต้องขอย้อนไปทำความรู้จักกับชายคนนี้กันก่อนค่ะ ชอนจอมคอมหรือดิดดี้ เป็นแรปเปอร์และผู้ก่อตั้งค่ายเพลงฮิปฮอปที่ชื่อว่า Bad Boy Entertainment ในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม โดยเขานะคะยังรับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ให้กับศิลปินแรปเปอร์ที่มีชื่อเสียงมากมาย และยังเป็นเจ้าของรางวัลแกรมมี่ สาม รางวัล ต่อมาค่ะเขาขยับมาทำธุรกิจอื่นๆด้วย เช่นแบรนด์แฟชั่น รายการทีวี แบรนด์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จนกลายเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ และเป็นผู้ที่มีอิทธิพลมากที่สุดคนหนึ่งในวงการ จนเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม แคสซี่ภรรยาเก่าของดิดดี้ ยื่นฟ้องเขาข้อหาข่มขืน บังคับค้าประเวณี และใช้ความรุนแรง แคสซี่เผยว่าคิดดี้เนี่ยบังคับให้เธอเข้าร่วมปาร์ตี้ที่มีชื่อว่า Freak Off ซึ่งปาร์ตี้ Freak Off ก็คือปาร์ตี้สุดป่าเถื่อนของดิดดี้ โดยมีกิจกรรมให้เธอมีเซ็กกับผู้ชายคนอื่นที่ถูกจ้างมา โดยมีดิดดี้และแขกดูพร้อมกับถ่ายคลิป การลุกขึ้นมาฟ้องร้องของแคสซี่ในครั้งนั้นนะคะ กลายเป็นการจุดประกายให้เหยื่ออีกหลายคนออกมาฟ้อง หลังจากใช้ชีวิตอย่างเจ็บปวดในเงามืดของดิดดี้มานาน เช่นดอนริชาร์ดค่ะ อดีต member วงเกิร์ลกรุ๊ปที่ดิดดี้เนี่ยเขาปั้นมาเองกับมือ ได้ฟ้องเขานะคะ ในข้อหาล่วงละเมิด ทำร้ายร่างกาย กักขังหน่วงเหนี่ยว และคุกคามชีวิตเธอ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย ดอนริชาร์ดพยายามจะช่วยเหลือแคสซี่ให้หลุดพ้นค่ะ ดิดดี้โกรธมากแล้วก็ขู่เธอว่าเขาเนี่ยสามารถทำให้คนหายไปได้เลยนะ จากการฟ้องร้องต่างๆนะคะ ทำให้ตำรวจเนี่ยบุกค้นบ้านของดิดดี้ทั้งที่ไมอามี่และก็ แอล เอ โดยได้พบดิลโด เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ อัน สารเสพติด น้ำมันหล่อลื่น และ baby oil มากกว่าพันขวดเลยค่ะ สอดคล้องกับที่แคสซี่เนี่ยระบุในคำฟ้องไว้นะคะว่าระหว่างปาร์ตี้เซ็กเนี่ยดิดดี้จะใช้ baby oil จำนวนมากราดบนตัวเธอแล้วก็เหยื่อคนอื่นๆค่ะ รวมทั้งมีการให้ข้อมูลว่าดิดดี้นำ sex tape ของทั้งจัสตินบีเบอร์ คริสบราวน์ ริฮานน่า นิกกี้มีนา และเดรกไปขายให้กับตลาดมืดในราคา ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ค่ะ หลังจากนั้นไม่นานมีการปล่อยคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิด โดยเป็นวิดีโอที่บันทึกภาพดิดดี้กำลังทำร้ายแคสซี่ในโรงแรมแห่งหนึ่งเมื่อปี สองพันสิบหก โดยเป็นเหตุการณ์ที่ดิดดี้นุ่งผ้าเช็ดตัวเข้าไปทำร้ายเธอถึงในลิฟต์และพยายามลากเข้าห้อง ไม่กี่วันหลังคลิปถูกปล่อยค่ะ ดิดดี้ก็ออกมาแถลงการขอโทษ โดยบอกว่าตนขอรับผิดชอบต่อการกระทำที่น่ารังเกียจเหล่านี้ และไม่สมควรได้รับการให้อภัย จริงๆต้องบอกว่าการแฉครั้งนี้ของแคสซี่นะคะ ไม่เพียงเปิดโปงดิดดี้สามีเก่าของเธอ แต่ยังสร้างความสงสัยให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องที่เป็นคนดังทั้งฮอลลีวูดเลยด้วย ไม่ว่าจะเป็นบียอนเซ่และเจซีที่สนิทสนมและไปปาร์ตี้ทุกครั้ง หรือว่าลีโอนาร์โด ดีแคปริโอนะคะ ก็ถูกสงสัยด้วยเช่นกันค่ะ เพราะว่าดิดดี้เนี่ยเคยพูดไว้ครั้งหนึ่งว่าลีโอนาร์โดเนี่ย
Leonardo DiCaprio.
คือคนโปรดในปาร์ตี้ของ
And I can get on that list, right?
เขาเลยอย่างไรก็ตามตัวแทนของลีโอนาร์โดได้ออกมาปฏิเสธว่าลีโอนาร์โดไม่เคยเข้าร่วม
You.
Freak Off เขาเข้าร่วมเฉพาะ White Party เท่านั้นอัชเชอร์เองก็เป็นหนึ่งในศิลปินค่ะที่ดิดดี้ปั้นจนยิ่งใหญ่ อัชเชอร์ย้ายไปอยู่กับดิดดี้ตั้งแต่อายุ สิบสี่ เพื่อทำอัลบั้มแรก คนจึงเชื่อว่าเขาเนี่ยจะตกเป็นเหยื่อด้วย วันเดียวกับที่ดิดดี้ถูกจับค่ะ บัญชี X ของอัชเชอร์ก็ลบโพสต์ต่างๆทิ้งหมดเลย เขาอ้างว่าถูกแฮ็ก แต่คนเนี่ยเชื่อว่าเขาลบหลักฐานที่อาจจะเชื่อมโยงเขาเข้ากับดิดดี้มากกว่า ส่วนคนที่เป็นประเด็นร้อนที่สุดในเรื่องนี้เป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจากจัสตินบีเบอร์ จัสตินบีเบอร์นะคะ เป็นประเด็นร้อนขึ้นมาเพราะคลิปในงานปาร์ตี้ความยาว ยี่สิบหก วินาที ที่ดิดดี้ยื่นขวดเหล้าให้จัสติน ซึ่งเขาก็คุกเข่าลงดื่มค่ะ จัสตินยังถูกสงสัยอีกว่าอาการแพนิคของเขาเกิดขึ้นเพราะว่าตอนเด็กเคยถูกดิดดี้ล่วงละเมิดและชักนำไปในทางที่ไม่ดี มีการโยงเนื้อเพลง Yummy ของหนุ่มจัสตินมาเชื่อมโยงกับเรื่องนี้ด้วยค่ะ และอีกคลิปที่เป็นไวรัลก็คือคลิปที่จัสตินให้สัมภาษณ์ว่าเขาอยากปกป้องบิลลี่ไอลิชที่มองเขาว่าเป็นไอดอลเสมอ
I just want to protect her, you know? I don't want her to, you know, go through anything I went through. I don't wish that upon anybody. So, um, yeah, if she ever needs me, I'm, I'm just a call away.
เรื่องนี้มีการโยงกับตอนที่จัสตินเพิ่งเข้าวงการ ที่เขามองว่าอัชเชอร์เป็นไอดอล พ่อแม่จัสตินจึงไว้ใจและให้สิทธิผู้ปกครอง สี่สิบแปด ชั่วโมงแก่อัชเชอร์ แต่อัชเชอร์กลับยกสิทธินั้นให้ดิดดี้ และระหว่าง สี่สิบแปด ชั่วโมงนั้น มีข้อสงสัยออกมามากมายเลยค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับจัสตินบ้าง Diddy และคนรอบตัวมักรอดพ้นจากข้อกล่าวหาต่างๆมาหลายสิบปี โดยที่ไม่โดนสอบสวนอะไรเลย เช่นกับครั้งหนึ่ง ลูกชายของเขาได้ยิงคนเสียชีวิตที่สตูดิโออัดเสียง Diddy จึงโทรหาฟาฮิม มูฮัมหมัด หัวหน้ารักษาความปลอดภัยของเขาที่มักเรียกใช้เวลามีปัญหาทันที เพราะฟาฮิมมีเส้นสายกับตำรวจและสื่อจนได้ชื่อว่าเป็นนักแก้ปัญหาของวงการบันเทิง เขาสามารถทำคนหายไปได้โดยที่ไม่มีใครสงสัย นั่นทำให้ข่าวถูกปิดลง แล้ว Diddy เกี่ยวข้องกับการตายของไมเคิลอย่างไร เพราะฟาฮิม มูฮัมหมัดคือคนเดียวกับหัวหน้ารักษาความปลอดภัยให้กับไมเคิล แจ็คสัน และเป็นคนที่อยู่กับไมเคิลหลังเสียชีวิตทันที รองจากคุณหมอประจำตัวของเขา ยี่สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันเก้า ไมเคิล แจ็คสันนั้นเสียชีวิตจากการได้รับยานอนหลับโปรโพฟอลเกินขนาด ในขณะที่ไมเคิลหยุดหายใจ หมอของเขาพยายาม ซี พี อาร์ อยู่คนเดียว ทีมรักษาความปลอดภัยเข้ามาช้าไป ไมเคิลเสียชีวิตแล้ว คำถามคือ ในช่วงเวลานั้น หัวหน้าทีมรักษาความปลอดภัยทำไมถึงมาช้า ไม่มีใครพูดถึงฟาฮิม ทุกคนเล็งไปที่หมอ แม้สื่อและทุกคนจะคิดว่านี่ไม่ใช่การตายธรรมชาติ แต่ก็ไม่มีใครกล้าตั้งข้อสงสัย ราวกับกลัวอะไรอยู่ ในบางทฤษฎีบอกว่าฟาฮิมนี่แหละเป็นคนเพิ่มปริมาณยาในเข็มฉีด แล้วทำไมฟาฮิมต้องฆ่าเขา มีทฤษฎีสมคบคิดหนึ่งกล่าวว่า มีอาชญากรรมเกี่ยวกับเด็กที่โหดร้ายมากๆ ที่เกาะเวอร์จิน ซึ่งที่นั่นเป็นที่ไว้สำหรับผู้มีอิทธิพลต่างๆในอุตสาหกรรมบันเทิง นักการเมือง รวมถึง Diddy เข้าไป ซึ่ง ซี ไอ เอ พยายามสืบหาเรื่องนี้ แต่ก็เสียชีวิตอย่างแปลกประหลาด ไมเคิลเองที่รู้เรื่องก็พยายามเปิดเผยความเน่าเฟะของอุตสาหกรรมนี้ แม้จะอันตราย จึงเป็นที่มาของคลิปเสียงดังกล่าว แลกกับชีวิตของราชาเพลงป๊อป Diddy และผู้มีอิทธิพลจึงรอดตัว และหลังจากโศกนาฏกรรมครั้งนั้น ฟาฮิมรวยขึ้นมาทันที และผันตัวไปเป็นทีมรักษาความปลอดภัยให้กับ Diddy คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญไหมคะ ที่คนที่ช่วยปกปิดความลับให้กับ Diddy กับคนที่อยู่กับไมเคิลเป็นวันสุดท้ายคือคนเดียวกัน ซึ่งจริงๆแล้วไมเคิลไม่ใช่ศพคนดังคนเดียวที่เป็นเหยื่อนะคะ มีรายงานว่า Diddy จ้างคีฟดีฆ่าทูแพ็คด้วยเงินหนึ่งล้านเหรียญ และยังมีใครคนอื่นที่ยังไม่ได้เปิดเผยอีก และในปัจจุบันค่ะ Diddy ที่อยู่ในเรือนจำเขายังไม่ยอมกินอะไรเลย เพราะกลัวว่าในอาหารนั้นจะมียาพิษแบบที่ตัวเองเคยทำกับคนอื่น นี่เป็นเพียงทฤษฎีสมคบคิดที่ชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยออกมาเท่านั้นค่ะ ไม่ได้หมายความว่าทุกเรื่องจะเป็นเรื่องจริง ทางเรานำมาเล่าสู่กันฟังเท่านั้น ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ส่วนความคืบหน้าคดี Diddy นั้นก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าจะไปตกที่คนดังคนไหนอีก แล้วทุกคนคิดเห็นยังไงกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคดีเด็ดๆแบบนี้นะคะ